าวเลยก็ได้ครับ
เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนผมอายุประมาณสัก20กว่าๆช่วงนั้นก็
ครับ ครับ
ผมและเพื่อน มีทั้งเพื่อนรุ่นพี่รวมตัวกันเล่นดนตรี
ครับ
บ้านที่ผมอยู่นาเกลือพัทยานาเกลือเนี่ยตอนนั้นผมย้ายไปอยู่ณหมู่บ้านหนึ่งในซอยเขาน้อย
ครับ
ไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับ เอาเป็นว่าอยู่ใกล้ๆตลาดเขาน้อยในซอยเขาน้อยนั้นนะครับ
อืม
เออขอโทษครับซอยเนินพระ เนินพระบางครับขอโทษครับพี่
ครับ
ครับ ชื่อหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งแล้วในขณะที่ผม เล่นดนตรีกับเพื่อนๆนั้นตอนนั้นผมมีแฟนแล้วนะครับพี่ มีแฟนมีอะไรแล้วแล้วก็เป็นก็คือเพื่อนที่เรียนมาด้วยกัน แล้วก็คบกันมาจนได้ไปทำพิธีตามเรื่องตามราวอยู่มาหลายปีกับแม่แฟนด้วย
อืม
แล้วอยู่มาวันหนึ่งแม่แฟนเนี่ย เขาอยากจะเดินทางมาหาญาติเขา
อืม
ที่ตะพานหิน เขาก็เดินทางมาที่ตะพานหินนะครับ
ครับ
ครับ ก็ขึ้นรถมาเพียงลำพัง เขาก็ขึ้นมาถึงตะพานหิน รู้สึกได้ว่าจะมาถึงได้ประมาณ2 ถึง 3 วันเนี่ยครับ ก็มีข่าวที่ไม่ค่อยดีเกิดขึ้นโทรมาจากปลายสายว่า แม่เหมียวเสียแล้ว
อืม
ครับ ก็ยังเห็นกันอยู่ไม่กี่วันเองว่าเออท่านเดินทางขึ้นไปนะที่ตะพานหิน จังหวัดพิจิตร พอได้รับสายปลายทางเนี่ยครับพี่โชคทุกคนก็เสียใจ
ครับ
ไอ้ผมเนี่ย ตอนนั้นก็ไม่ได้มีรถยนต์มีอะไรมีแค่ มอเตอร์ไซค์เวฟ100เก่าๆแต่เผอิญโชคดีที่ว่าเพื่อนเห็นใจเจ้าเอนี่เขามีโซลูน่า
อืม
ก็คุยกันว่าเอ นายพาเราไปได้ไหม เอบอกโอเคเพื่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะพาไปเอาอย่างนี้เดี๋ยวเอาเฮียโจไปด้วยมือกลองเนี่ยครับ
อืม
เดี๋ยวเอาเฮียโจไปเป็นเพื่อนกันด้วย งั้นก็พี่น้องก็เอาไปเลยแล้วกันเอาลิลลี่ไปด้วยเอาหนึ่งไปด้วยเอาไปให้ครบหมดเลยอัดกันไปในรถนี้แหละ
ครับ
ทั้งหมดก็มีผม มีเอเป็นคนขับมีพี่โจนั่งด้านหน้าเป็นเพื่อนเอ
อืม
ผมนั่งแถวหลัง กับแฟนคนนั้นนะครับอดีตนะครับแล้วก็น้องน้องแฟน
ครับ
ก็เดินทางขึ้นมากันครับ พอมาถึงที่ตะพานหินก็ได้ทราบข่าวว่าพี่น้องเล่าให้ฟังว่าทำไมแม่ถึงเสียก็คือเหตุการณ์เกิดขึ้นว่า เขามีโรคประจำตัวอยู่แล้วแม่อะครับแล้วเขาเป็นคนที่ติดดื่มมาอยู่แล้วเขาดื่มแล้วก็สูบบุหรี่ด้วยนะครับ
อืม
วันที่เขาเสียเนี่ย เขาไปซื้อไส้หมูแล้วก็ซื้อหมูเพื่อที่จะมาย่างกินกัน
ครับ
แต่เผอิญยังไม่ได้กินเลยในขณะที่ก่อไฟกำลังร้อน พี่ปั้นบอกว่าเพิ่งเอาไส้ลงเตาเอง
ครับผม
แม่มึงเพิ่ง กลับไส้เอง
อืม
อยู่ๆแม่ช็อกชักตรงนั้นเลยครับล้มต่อหน้าทุกคนตกใจเลยครับ
อืม
จากงานปาร์ตี้สังสรรค์ กลายเป็นงานโศกเศร้าผลปรากฏว่าถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล คุณหมอบอกว่าคุณแม่เนี่ยเสียชีวิตณกลางทางแล้วหลอดเลือดในสมองแตกฉับพลัน
อืม
ก็เลยเสียชีวิตลง ก็โอเคทุกคนเข้าใจก็ วัดใกล้ๆตะพานหินนะครับมันจะมีอยู่ตรงตีนสะพานผมจำชื่อไม่ได้ว่าวัดอะไรอะนะครับ
ครับ
คืนแรก ที่เอาแม่เข้าไปแล้วเอาคือเราไปเอาสรีระแม่ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วนะครับแล้วก็ไปตั้งอยู่ที่วัดที่ศาลาเนี่ยครับ ในคืนแรกเนี่ยครับ ผมลืมเล่าไปว่าแม่มีลูกทั้งหมด3คน
อืม
แล้วก็ คนโตก็คือเจ้าหนึ่งแฟนผม แฟนเก่าตอนนั้นนะครับคนที่สองคือเจ้าลิลลี่ คนที่สามคือลูกหลงชื่อว่าน้องฝ้ายตอนนั้นน้องฝ้ายอายุน่าจะแค่3 ขวบเองครับตอนที่คุณแม่เขาเสียชีวิต
อืม
แล้ว ที่เขาทำพิธีกันเนี่ยรดน้ำรดอะไรเนี่ยในตอนเย็นเนี่ยมันเสร็จสรรพแล้วพอในช่วงหัวค่ำเนี่ยครับมันจะต้องมีการสวดตามปกตินะครับพี่โชค
อืม
และเจ้าเด็กที่ชื่อเจ้าฝ้ายเนี่ยครับมันก็ค่อนข้างกลัวแล้วก็ต้องหาคนดูแลเขา
ครับ
และหน้าที่นั้น มันก็มาตกที่ผม
อืม
เพราะเราเป็นเพียงแค่เขยมากับเพื่อน
อืม
ให้ญาติๆเขาได้คุยประชุมกันอยู่ตรงนั้นแต่รู้จักกันนะครับแต่ผมเนี่ยรับหน้าที่คืออุ้มน้อง ล่อออกมาเดินไม่ให้วุ่นวายตอนพระที่เขาสวดอะครับพี่ ไม่ให้มันไปหยิบของนู่นของนี่เล่นมันเด็กมันซนไม่รู้เรื่องอะไรแล้วมันคอยจะไปปัดแต่รูปแม่เด็กมันยังไม่รู้อะไรเลยอะครับ ผมก็จะรับหน้าที่อุ้มเขาออกมา
อืม
คืนแรกเลยนะฮะ สิ่งที่ผมได้ยินจากปากเด็กคนเนี้ยครับ พระก็สวด เขาเรียกอะไรนะมาติกาสวดศพอะไรกันไป ผมก็ต้องอุ้มเด็กคนนี้ล่อออกมาให้ห่างจากศาลาจะได้ไม่กวนใครในขณะที่ผมอุ้มเขาออกมาครับพี่โชค อยู่ๆเขาตะโกนและพูดออกมาด้วยตามวัยเขาที่มันพูดไม่ค่อยจะชัดหรอกเขาบอกว่า
โชคเพนนี่มา
แม่แม่นั่นไงแม่แม่แล้วสิ่งที่เขาชี้ไปอ่ะ
อืม
ผมถามเขาว่าแม่อะไรแม่อะไรลูก มันบอกว่าเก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 ลิเก
อื
แบบเขาจะพูดว่าลิเกเนี่ยแหละครับ
ม ครับ
แล้วเขาก็ชี้ไปแล้วไอ้ตรงที่เขาชี้ไปเนี่ยครับพี่โชคมันคือเขาเรียกว่าอะไรที่เก็บ ที่เก็บกระดูกหรือยังไงที่มันเป็นแท่ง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 ริมกำแพงเนี่ยครับ
โกด
แล้วเขาก็ชี้มือไปที่กลุ่มตรงนั้นนะครับ
เขาเรียกว่าโกดครับ
แล้วก็ตะโกนตะโกนไม่พอนะพี่
เจดีย์ครับ
ตะโกนไม่พอเหมือนแบบว่า เหมือนเราอุ้มแมวอุ้มอะไรอยู่แล้วเขาจะกระโจนออกจากอกผมอ่ะพี่เพื่อที่จะไปอ่ะผมก็ต้องตกใจก็ดิ้นผมก็แต่สู้แรงผมไม่ได้เพราะผมเป็นคนโต
อืม ครับ
ผมก็อุ้มผมก็บอกไม่มีอะไรไม่มีอะไร อันนี้คืนแรกนะครับ
อืม
คืนที่สอง ก็เหมือนเดิมเลยครับพี่โชค ไอ้คืนสองนี่ผมตอนนั้นน่ะผมยังไม่เคยไปบวชไปธุดงค์อะไรตอนนั้นยังรุ่นๆก็ยังมีความกลัวมีความเกรงอยู่
ครับผม
คืนที่สองก็สภาพเดิมเลย แบบนี้เลยครับตะโกนเหมือนเดิมเลยแม่แม่ชี้ไปที่เดิมเลยช่วงเวลาพระกำลังสวด หัวค่ำแบบนี้เลยจะกระโจนออกอีกแล้วเหมือนเดิมเลย ผมก็เล่าให้คนในบ้านฟังให้พวกพี่น้องเขาฟังเขาก็บอกว่าเออ เวลามึงพาไปก็อย่าไปใกล้มันมากนะ พรุ่งนี้ก็ไม่ต้องเข้าไปใกล้อยู่ใกล้ๆตรงศาลานี่แหละมันจะได้ไม่ต้องแบบ ไปตะโกนไปอะไรอย่างนั้นนะพี่พาให้ผมกลัวไปด้วย ไอ้คืนที่สาม หนักเลยครับ ผมกำลังล่อเจ้าฝ้ายเนี่ย ล่อออกมาจากกลุ่มคนที่ว่าเออไม่ห่างมากแต่จะไม่ไปที่จุดเดิมให้เขาได้ร้องชี้ได้อีก แล้วคนที่เฝ้าบ้านอยู่อ่ะน้องพี่ปั้นที่ชื่อว่าพี่ตั้มเนี่ยครับ อยู่ๆขับรถจากบ้านมาเลยครับซึ่งมันไม่ได้ไกลครับมันเป็นซอยปั๊มเชลขับเข้ามาในแยกตรง วัดตะพานหินตรงนั้นมันไม่ได้ไกลเลยครับ
อืม
เขาขับรถมาหน้าตาตื่นบิดมาแทบจะรถแทบจะไม่มีเบรกเลยครับพี่หูสไลด์เข้ามาเลย
ครับ
เขาบอกว่า เขาได้ยินเสียงป้าเหมียว เรียกเรียกแบบ เรียกแบบเสียงกระเสาที่ร้องไห้อยู่ด้วยนะว่า ไอ้ตั้ม มึงไม่มาหากูเหรออย่างเงี้ยเขากลัวเลยครับ
อืม
เขาบิดรถออกมาเลย เพราะต้องมีคนหนึ่งเฝ้าบ้านไงฮะ แล้วพี่ตั้มเนี่ยเขาต้องเป็นผู้หญิงนะครับเขาต้องเฝ้าบ้าน แต่คืนนั้นเป็นคืนที่สามแล้วสงสัยแม่อยากให้มาฟังสวดบ้างหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะแอบคิดเอาเองอย่างเงี้ยครับ คนในงานตกใจเลยครับ ผมปรากฏว่าพอสวดเสร็จอะไรเสร็จ กลับไปถึงที่บ้าน พี่ปั้นเลยถามว่าไอ้ตั้มมันเกิดอะไรขึ้น แกก็เล่าให้ฟังแบบนี้แล้วทุกคนกลัวหมดเลยไปนอนรวมกันอยู่นะที่ห้องตรงกลางครับพี่ พอพิธีผ่านพ้นไป ครบตามจำนวนเวลาและทำการเผาเรียบร้อยแล้ว ผมขอย้อนกลับมาที่ตอนที่เพื่อนผมไปส่ง แล้วมันอยู่ได้แค่คืนเดียวเนี่ยครับพี่แล้วก่อนกลับเนี่ยผมได้บอกว่า เออะ พี่โจอันนี้กุญแจนะไขประตูนอกก่อน
อืม
คือบ้านที่ผมเช่าอยู่เนี่ยมันเป็นบ้านเป็นหลังเลยเดือนละ4,500 บาทมันจะมีประตูรั้วที่เปิดมาแล้วเราสามารถจอดรถเก๋งได้หนึ่งคัน แล้วก็เดินไปที่ประตูหลักที่เป็นประตูบ้าน ซึ่งจะมีเป็นประตูกระจกบานเลื่อนหนึ่งชั้น
อืม
แล้วชั้นในก็จะเป็นเหมือนเป็นลูกกรงอีกหนึ่งชั้นนะครับเพื่อป้องกันขโมยความปลอดภัยนะครับ ผมก็บอกเออเอนี่ประตูข้างหน้านะบอกนี้แบบนี้แบบนี้นะ อันเนี้ยประตูข้างใน ยังไงอ่ะเราฝากดูไอชีต้าด้วยนะเพื่อน เดี๋ยวมันจะหิว มันเพราะว่ามันมีหมาพุดเดิ้ลนะครับพี่อยู่หนึ่งตัวที่เลี้ยงกันไว้อะครับ ก็เลยฝากเพื่อนมา และยังแอบติดตลกว่า เฮ้ยเอ ถ้ามึงไขประตูไม่ออกแสดงว่าแม่เขาดึงไว้นะเว้ยก็คุยเล่นกัน
อืม
แต่สิ่งที่เพื่อนผมบอกโทรมาบอกมันกลัวมากเลย มันบอกว่าไม่คิดว่าเหตุการณ์มันจะเกิดและเหมือนที่ผมพูดว่า มันไขกุญแจเท่าไหร่ก็ไขไม่ออก ไก่ก็ถืออยู่คางมือไขเท่าไหร่ก็ไขไม่ออก ไอ้ไขไม่ออกนี่คือประตูในบ้านที่มีเจ้าชีต้านะไขได้ไอ้ประตูรั้วหน้าบ้านเนี่ยมันไขเข้าไปแล้ว แต่ไอ้ชีต้าเนี่ยมันอยู่ในตัวบ้านมันก็ไขเท่าไหร่มันไขไม่ออกมันบอกกับพี่โจว่า เฮีย นึกถึงคำไอ้ป๊อกมันว่ะ มันก็เลยบอกว่าแม่ หากแม่รับรู้ ผมเอาอาหารมาให้ชีต้ามันเดี๋ยวมันจะอด พี่โชคเชื่อไหมครับว่ากุญแจเนี่ยคาอยู่เอบอกว่าถือไก่แล้วหันมาคุยกับพี่โจอ่ะอยู่ประตูที่ไขตอนไขยากๆเนี่ย มันเด้งเลยครับประตูอะครับพี่ แก๊ก ไอเอบอกกลัวตกใจขอโทษทีนะเพื่อนชีต้าอาจจะได้กินไม่ดีหรือต้องคุยเอาเองอ่ะ เรา เปิดประตูได้หน่อยเราโยนเข้าไปเลยนะเพื่อนแล้วเราปิดรีบล็อกออกมาเลยนะเพื่อนเราขอโทษด้วยเรากลัว ที่เพื่อนโทรมาเล่าแบบนี้ แต่ในขณะที่ผมอยู่พิจิตรที่ตะพานหินแล้วมันเสร็จพิธีกรรมทางศาสนาเรียบร้อยแล้วเราต้องเดินทางกลับ เพื่อนก็มารับ พอเดินทางกลับนะครับเพื่อนมารับเหมือนเดิมครับผมก็กลับกันมีผมมีเจ้าเอพี่โจขึ้นมาด้วยลิลลี่และเจ้าหนึ่ง พอกลับมาถึงครับจำได้ว่ามันเป็นช่วงเวลาน่าจะประมาณ2 ถึง 3 ทุ่มอะครับ แล้วคุณป้าข้างบ้าน ไม่ใช่ข้างบ้านครับมันเป็นบ้านฝั่งตรงข้ามกันเยื้องๆกัน บ้านผมเนี่ยเป็นบ้านหลังสุดท้าย แล้วบ้านคุณป้าเนี่ยเป็นบ้านหลังสุดท้าย แล้วที่เยื้องกันเพราะว่าพื้นที่โล่งตรงนั้นมันเป็นสนามตะกร้อที่ตรงกับหน้าบ้านผมพอดีแล้วไอ้สนามตะกร้อเนี่ยก็จะติดกับบ้านคุณป้าอันเนี้ยครับพี่ ที่กำลังเยื้องกันอยู่ ช่วงเวลาถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ3-4 ทุ่มนั้นน่ะ เอมันจอดรถปุ๊บเรามีรูปแม่ กลับมา พอถึงแล้วจอดรถ คำถามแรกเลยนะครับ ป้าเขาก็ดีใจว่าเออพวกผมไม่อยู่บ้านกันก็เป็นห่วงอะนะว่าไปเที่ยวไหนกันหายไปไหนกันเขาไม่รู้นะ เพราะในเกิดเหตุเราฉุกละหุดเรารีบเดินทางมาเลยตะพานหินนะครับพี่โชค แต่ไอ้วันที่กลับไปแล้วคุณป้าท่านนั้นน่ะเขาเดินกลับมาเนี่ยข้ามมาคุยด้วย เขายังไม่ได้เห็นรูปหรือเห็นอะไรในรถนะครับเพียงแค่เปิดประตูออกมาเห็นหน้ากันก็ยืนคุย คำแรกที่เขาทักเลย ทำไมใจร้ายกันจังอ่ะไปเที่ยวกันเนี่ย ปล่อยให้ป้าเหมียวอยู่บ้านคนเดียวทำไม ทำไมไม่พาแกไปบ้าง พวกผมมองหน้ากันเลยนะพี่แล้วผมเนี่ยเอะใจผมเลยถามว่า ป้าเห็นแม่มันรดน้ำต้นไม้จริงๆเหรอ แล้วแม่เขาแต่งตัวยังไงอ่ะ ป้าเขาบอกทำไมเองไม่เข้าไปดูในบ้านไปคุยกับเขาเล่าอ่ะเดี๋ยวผมก็ต้องเข้าบ้านแล้วแต่ผมอยากจะถามป้าเนี่ย คำตอบที่ผมได้ตอบกลับมามันทำให้ทุกคนตกใจ ป้าบอกว่า แม่เองเหรอ ใส่ชุด ดอกไม้ลายดอกสีแดง ทั้งข้างบนข้างล่างกางเกงขาสั้น
โอ้เอย โชค
นะครับตัดผมใหม่ เป็นทรงผมบ๊อบทาแป้งขาวจั๊วเลย แล้วพี่ลองคิดดูเขาไม่ได้เห็นสภาพศพแม่ตอนที่พวกผมไปรับออกจากโรงพยาบาลนะครับ แต่สิ่งที่เขาเห็นนั่นคือสรีระ ร่างอันไร้วิญญาณแล้วที่ผมไปรับออกจากโรงพยาบาลแต่งตัวแบบนี้ตัดผมใหม่จริงทาแป้งให้ด้วย ทุกคนมองหน้ากันแล้วก็ตกใจ ว่ามันคืออะไรวะ ก็เลยเฉลยคุณป้าเขาไป ป้าก็ถึงก็ตกใจช็อกตรงแบบหน้าเหวอไปเลยครับว่าสิ่งที่แกเจอ2 คืนนั้นน่ะมันคืออะไร พวกผมก็เลยคุยกันเสร็จเคลียร์กันเสร็จก็ขออนุญาตเข้าบ้านในขณะที่เดินเข้าบ้าน เปิดประตูรั้วด้านนอกเข้าไปแล้ว บอกไอเอมึงจอดรถข้างนอกนี่แหละเดี๋ยวมึงก็ไปไม่ต้องถอยเข้ามาหรอกเพื่อน ทุกคนก็ช่วยกันเดินเข้ามาในบ้านเปิดประตูเสร็จอะไรเสร็จอุชีต้าดีใจเลย พอเปิดประตูบ้านไปเนี่ยพี่กลิ่นแรกที่พวกผมได้กลิ่นนะครับ มันเป็นกลิ่นธูปที่เป็นกลิ่นธูปดอกใหญ่เหมือนที่งานนะครับ ตลบอบอวนไปทั่วบ้านเลยฮะ พวกผมหน้าจืดกันเลยครับ ทุกคน เคลียร์ความเรียบร้อยหนึ่งกับลิลลี่เดินไปหลังบ้านไปตรงห้องครัว เพราะเราเพิ่งกลับมาเหนื่อยเผื่อจะได้ทอดไข่ต้มมาม่าทำอะไรกินกันมั่ง แค่เปิดเตาแก๊สเองครับ เสียงกรี๊ดลั่นพร้อมกันเลยแล้ววิ่งออกมากระแทกโดนตัวพวกผมมันแทบจะวิ่งทะลุออกบ้านไปเลยพวกผมต้องจับกันไว้ผู้หญิงสองคนพี่น้องว่าถามเฮ้ยเป็นอะไรเป็นอะไร
อืม
มันบอกว่าพูดพร้อมกันเลยนะ
ครับ
ใครลูบหัวไม่รู้
อื
ใครลูบหัวไม่รู้
ม
ผมเลยบอกลูบยังไงมันเลยทำให้ดูเอามือมาลูบที่ศีรษะตั้งแต่ศีรษะด้านบนไปจรดจนปลายผมของผู้หญิงนะครับคือเจ้าลิลลี่กับเจ้าหนึ่งนะครับพี่
อืม
แล้วทั้งสองคนพร้อมกันพวกผมเหวอเลย บวกกับที่เอเล่าให้ฟังบวกกับเหตุการณ์ที่พี่ปั้น พี่ตั้มที่ได้เจอกันก็ตั้งแต่ที่ตะพานหินพิจิตรแล้วมันเหตุแล้วมาเจอคุณป้าทักแบบนี้ คืนนั้นนะครับลิลลี่บอกว่า ไม่ขอนอนในบ้านนะ ขอไปนอนบ้านเพื่อน พอลิลลี่ไปเอก็รับอาสาไปส่งไปกับพี่โจไปส่งบ้านเพื่อนและเอกับพี่โจเขาก็จะแยกย้ายไปกลับบ้านของเขาไป เท่ากับว่าในบ้านนั้นเหลือผมกับหนึ่งสองคน มันยิ่งน่ากลัวครับ เพราะเรากลับมาถึงมันก็ดึกพอแล้วไอ้3-4 ทุ่มเนี่ยแล้วยังมาเจอเรื่องแบบนี้อีก และยังจะทิ้งไว้ให้เหลือแค่สองคนอีก ไอเราก็กลัวด้วยความที่กลัวมันนอนไม่ค่อยหลับมันมีห้องสองห้องนะบ้านหลังนี้หนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องรับแขก พี่โชคครับคือผมนอนอยู่ในห้อง
ครับ
จำได้เลยดูนาฬิกาแล้วมันเที่ยงคืนตรงๆเลยครับ
อืม
ผมดูเคเบิลท้องถิ่น ผมดูเคเบิล และเคเบิลท้องถิ่นที่ผมดูเนี่ย
อืม
เป็นพี่เสกโลโซครับกำลังแบบโซโล่กีตาร์ผมยังคุยกับไอ้หนึ่งว่า เฮ้ยพี่เสกแกเก่งว่ะเพราะเราก็เล่นดนตรีชอบดนตรีบอกโอ้พี่เสกแกเก่งว่ะเฮ้ยดูลูกนี้ดิโอ้โหแกโซโล่ลูกนี้สวยว่ะทางเมโลดี้สวยก็คุยกัน อะไรอย่างเงี้ยครับแต่อยู่กันสองคน ผมยังพูดได้ไม่กี่คำเลยครับพี่โชคประตูหน้าห้องผมซึ่งอยู่ปลายเตียงไม่ได้ห่างเลย เอื้อมมือไปเปิดก็ได้แล้วอย่างเงี้ยครับพี่ มันเหมือนกับมีคนตัวใหญ่ๆกระโดดใส่ เพราะมันมีแรงกระแทกเข้ามาที่ประตูดังปัง สะเทือนอย่างนี้เลยพี่โชค พอเสียงปั้งนั้นนะครับพี่ผมโดยอัตโนมัติด้วยความกลัวตอนนั้นครับพี่กระเด้งถอยหัวกระแทกสุดเตียงพร้อมกับดึงผ้าห่มมาคลุม แล้วมองหน้ากัน แล้วผมกระซิบถามมันว่า เฮ้ย มึงได้ยินปะวะ ถามว่าเฮ้ยเด็กมึงได้ยินหรือเปล่าวะอย่างเงี้ยพี่
อืม
หนึ่งบอกพยักหน้าเอาละพอพยักหน้านี่ทั้งคู่แล้ว แล้วเขาส่งซิกให้ผมออกไปดูอะพี่โชคครับผมตัดสินใจเลยนะพี่นึกถึงเลยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เอาวะ ถ้ากลัวแม่งคืนนี้ไม่ได้ขี้ได้เยี่ยวกันแน่ละ ตัดสินใจเลยพี่ผมเปิดประตูออกไปพี่สิ่งที่ผมเห็นครับพี่โชค มันเป็นแมวตัวไม่ใหญ่มาก พอมันหยุด ที่ ใกล้ๆห้องครัวประตูห้องครัวเนี่ยพี่มันหยุดมองหน้าผมแล้วอยู่ๆมันวิ่งกระโดดขึ้นข้างบน ไอ้แท่นที่เป็นแท่น เขาเรียกว่าอะไรแท่นซิงค์เหรอแท่ตรงห้องครัวแล้วกระโดดพรวทะลุเข้าฝ้า ไปไหนก็ไม่รู้ กับไอ้เสียงปั้งนั้นนะนะครับพี่โชค
อืม
ผมก็หาคำตอบไม่ได้ทีนี้หนึ่งก็เลยออกมาด้วยเพราะมันไม่เห็นอะไรแล้ว ออกมาไหว้พระได้เสร็จพี่รีบนอนเลยครับคืนนั้น แล้วคืนนั้นครับพี่โชค นอนไม่เป็นสุขเลยครับ เพราะมันมีเสียงอย่างเงี้ยครับพี่โชค เสียงอย่างเงี้ยอยู่ข้างกำแพงครับ เสียงทุบกำแพงแบบนี้ครับพี่ เล่นเอาหลอนกันตลอดคืนเลยครับพี่ สุดท้ายแล้วได้ย้ายออก จากบ้านหลังนี้ มันอยู่ไม่ได้ครับพี่ณเวลานั้น
อืม
เนี่ยนี่คือเหตุการณ์ที่ผม ได้มีประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่มันเคยเกิดขึ้นณตอนนั้นนะครับพี่ เรื่องราวก็โดยรวมประมาณนี้ครับพี่โชคครับ
พี่เชิด
อืม
คุณมารีบอกว่าเจอผีที่ต่างจังหวัดจังหวัดเชียงราย
อืม
แกให้แกขึ้นมาเล่าหน่อยสิพี่โชค
อืม
แกเจอผีที่ต่างจังหวัด
เสียงสมชาติ พี่ชอบ
ที่โรงแรมจังหวัดเชียงใหม่
สวัสดีทุกคนนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่โชคสวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดี
ยินดี
สวัสดีนะ
ทุกคนเลยครับ
ต้อนรับครับ
คะ
ผม สวัสดีคุณมารีโอ้โห
ค่ะสวัสดี